สวัสดีครับ วันนี้อาร์ตแมมนะครับ
สวัสดีครับ
กินเที่ยวคีบตุ๊กตา วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างแฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ ก็บ่ายละ ข้าวกลางวันยังไม่ตกถึงท้องนะครับ เราก็เลยว่าจะมาหาร้านอร่อยกันที่นี่
ใช่แล้ว
อืมนะครับเราก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้พอดีตรงวันหยุดด้วยเป็นวันหยุดซึ่ง
วันมาฆบูชา
วันมาฆบูชานะครับ
เราไม่รู้ว่าข้างในห้างจะคนเยอะแค่ไหนเพราะนี่ขึ้นมาจอดอยู่บนชั้นสองครึ่ง
อืม ชั้นสองเลย
ดาดฟ้าเลย
นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีร้านไหนที่ว่างแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปหาร้านทานกันในแฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับ โอเคครับ ไป ลุย เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ร้านแล้วนะครับอยู่ที่แฟชั่นนะครับชั้นบนสุดเลยชั้นนี้เป็นชั้นที่สามนะครับจะเป็นร้านที่ชั้นที่มีร้านอาหารมากนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้คิวแต่ละร้านค่อนข้างเยอะวันนี้เราก็เลยมาเลยเลยครับจะร้าน Tudari นะครับซึ่งเป็นร้านอาหารเกาหลีนะครับวันนี้เราเห็นเซตนี้เลยครับเป็นเซตอิ่มโชคอิ่มสุขกับต๊อกนะครับซึ่งตรงนี้น่ะจะเป็นต๊อกแล้วก็เป็นเหมือนถ้าคุยกันง่ายๆก็คือเหมือนมาม่าเกาหลีแหละครับเราสั่งเซตนี้แล้วครับเป็นน้ำซุปออเป็นน้ำซุป อ่ารอยัลนะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่านะตอนนี้ของก็มาแล้วนะครับแต่ว่ายังมาไม่ครบตอนนี้ยังรออยู่นะครับก็จะมีน้ำซุปนะครับแล้วก็จะมีเป็นเนื้อหมูนะครับแล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆนะที่นี่ก็จะมีเป็นน้ำ refill นะครับซึ่งเราก็สั่งน้ำ refill มานะแล้วก็ตอนนี้ที่เพิ่มมานะครับเราก็สั่งเบคอนมาเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรอติดตามนะครับแล้วก็พร้อมกับรสชาติด้วยนะโอเคครับ นะครับตอนนี้นะครับของเราก็ครบแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นเซตนะที่เราได้สั่งไว้ตอนนี้ของมีครบแล้วแล้วก็ตามคลิปเลยนะครับจะมีพนักงานมาเป็นคนที่ทำการตัดแล้วก็จัดใส่หม้อให้เรานะครับต้องเรียกว่าเป็นการบริการแบบเกาหลีเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราสั่งเพิ่มมานะครับก็คือเป็นปูอัดชีสนะครับนะนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูรสชาติเป็นยังไงกันนะครับอ่านี่คือเซตทั้งหมดเลยนะกำลังเดือดเลยนะครับนะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับอืมอ่ะนะครับมาถึงนี่เลยรสชาตินะครับนี่ตัวเส้นมาม่าเกาหลีนะครับนะจะเป็นเส้นหนึบๆอย่างนี้เลยนะครับนะอ่าก็จะมีผักต่างๆนะครับแล้วก็จะมีประกอบไปด้วยหมูนะอ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูเส้นกันนะครับนี่อันนี้คือตัวเส้นนะอือหือก็เส้นจะค่อนข้างเหนียวนุ่มนะครับเรียกว่า รสชาติดีเลยนะครับส่วนน้ำโรยัลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะเป็นตัวน้ำที่จะมีรสชาติก็คือมีเผ็ดมีหวานแล้วก็เปรี้ยวในรสชาติรวมกันเลยนะครับอืมนะครับก็จะเป็นตามนั้นนะครับจะมีรสชาติรวมๆกันเลยนะครับจะเรียกว่าเป็นเผ็ดอ่อนๆนะครับแล้วก็จะมีหวานด้วยแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวด้วยนะครับในส่วนต่อไปนะครับอันนี้ส่วนของสามชั้นนะตัวนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับซึ่งเรียกว่าเขาจะวางไว้บนชั้นด้านบนเนี่ยนะครับให้การโดนไฟเนี่ยไม่มากเกินไปแล้วก็ทำให้หมูเนี่ยไม่เหนียวจนเกินไปนะอือหือถือว่าใช้ได้ครับหมูไม่เรียกว่าไม่แข็งไม่ด้านนะแล้วก็สามารถใส่ปากแล้วก็นุ่มได้เลยนะส่วนต่อมาครับตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นหมูคุโรบุตะนะจะเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับเป็นหมูคุโรบุตะมาดูกันว่ากับสามชั้นจะต่างกันยังไง อืม ตัวหมูคุโรบุตะเนี่ยนะครับ จะเป็นหมูที่เรียกว่าไม่มีมันนะ ก็จะถือว่าใช้ได้แต่ถ้าแนะนำผมแนะนำว่า อย่าลวกนานเกินไปนะครับ มันจะทำให้หมูเนี่ยมันด้านนะนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีผักนะครับนะ ซึ่งเราจะได้เห็นเห็นกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีตัวต๊อก นะ ตัวต๊อกก็จะมีหลายแบบเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบเส้น แล้วก็ที่เขาชูไว้นะครับ ก็จะมีเป็นเรียกว่าเหมือนทำเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเกี๊ยวนะเป็นเกี๊ยวต๊อกแบบนี้นะครับนะ โดยต๊อกของเกาหลีก็จะเป็นแป้งอย่างเงี้ยแหละครับนะ มาเดี๋ยวเราลองชิมต๊อกกัน แต่ถ้าทางจะร้อน <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะ เหนียวนุ่มใช้ได้เลยครับนะเพราะงั้นเดี๋ยวก็ ลองดูกันนะ ส่วนตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราให้มาดูกันตัว ปูอัดชีสนะ ปูอัดชีสเข้ามากับซอสนะ ก็จะเป็นปูอัดอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ชีสเดี๋ยวเรามาชมกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะให้มีซอสมะเขือเทศให้มาด้วยนะ มา อืม เป็นปูอัดครับ แล้วก็ ห่อด้วยสาหร่าย แล้วก็มีแป้งลักษณะคล้ายๆเกล็ดขนมปังแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ อืม รสชาติโอเคเลยนะครับ มาลองดู ตอนนี้ขอตัวไปทานกันก่อนนะครับ มาลุยกันครับ เนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่าเป็นถุงเงินเลย อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็จบแล้วนะครับ วันนี้เราจะที่สั่งไปทั้งหมดนะครับ ราคารวมทั้งหมดเป็น เจ็ดร้อย ยี่สิบหก บาทนะครับ ถือว่า แน่น จุกจริงๆ แต่เงินที่เหลือตอนนี้เมื่อกี้ให้แบงค์พันไปนะครับ เรามีเงินที่เหลือวันนี้บอกว่ามีโปรโมชั่นพอดีครับสำหรับ ป๊อปคอร์นนะไม่งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาบอกว่าราคาพิเศษตรงพอดี งั้นเดี๋ยวเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อป๊อปคอร์นกันระหว่าง ทานบนรถกันละกันไปครับ ลุย
วันนี้นะครับทางเมเจอร์มิกเทนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับสุดพิเศษเลย วันนี้นะครับป๊อปคอร์นนะครับในราคา โปรโมชั่นกล่อง ป๊อปคอร์นนะครับกล่องละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถสอบถามกับพนักงานด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝากอีกโปรโมชั่นเลยนะครับเรามีโปรโมชั่นป๊อปคอร์นแล้วเรามีโปรโมชั่น
อ่ะนะครับก็เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือวันนี้เลยได้สองภารกิจเลยก็คือร้านแรกก็เราวันนี้เนื่องจากอย่างที่บอกวันเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยแต่ร้านคิวค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยไปเลือกร้านที่เรียกว่าเคยผ่านตา แล้วก็เห็นคนนั่งทานกันเยอะนะก็น่าน่าสนใจก็เลยแวะเข้าไปเป็นร้านชื่อร้านว่า
Tudari
Tudari เป็นร้านอ่า
เป็นแนวอาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีนะ
เน้นหม้อไฟ
อืมแล้วก็จะมีพวกข้าวต่างๆนะแล้วก็มีพวกเหมือนอะไรจังๆมีอะไรทั้งหลายแหละที่เกี่ยวกับเกาหลีเนี่ยนะครับ ก็ อ่าเราก็เลยเข้าไปแล้วก็ได้เลือกพอดีเป็นชุดของอ่าเขาเรียกอิ่มอิ่มบุญอิ่มสุขอะไรประมาณเนี้ยครับที่ว่าจะทำเป็นเอาตัวต๊อกต๊อกก็คือเป็นแป้งของเกาหลีเนี่ยนะครับ
แป้งต๊อกของเกาหลี
อืมนะเขาก็มาทำเป็นทั้งแบบเส้นอ่านะทำเป็นเหรียญเงินเป็นอะไรเงี้ยเพื่อให้เป็นสิริมงคลอะไรเงี้ยฮะเราก็เลย เข้าไปลองมากับน้ำรสชาติรอยัลนะซึ่งซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นรส
ใช่ค่ะ น้ำซุปรสรอยัล
เผ็ดนะมีเผ็ด
เผ็ด
มีหวานมีเปรี้ยวอ่าครบรสเลยนะรสชาติใช้ได้เลยครับรสชาติใช้ได้นะแล้วก็
เปรี้ยวหวาน
อ่าเราสั่งเพิ่มก็มีเบคอนแล้วก็ปูอัด
มีเบคอน แล้วก็ปูอัดชีส
ชีสนะก็ถือว่าแต่ที่นี่จะลักษณะอย่างหนึ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นตากันคือโดยปกติเนี่ยเราจะทานอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมีถ้วยน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลยครับ
ใช่ใช่ คือมาเพียวๆแต่รสชาติของเขาใช้ได้ถึงรสแล้ว
เพียวเพียว เพียวเพียว ใช้ได้ คือไม่ต้องเลยคือคือไม่ต้องมีแล้วคือคุณสามารถทานได้เลยแล้วก็เซตที่เราสั่งไปเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากทานแล้วเนี่ยก็คือเรา
ไม่ต้องปรุงแล้ว
สองคน อิ่ม
ใช้คำว่าอิ่มไปค่อนไปทางจุก
อืมนะครับ
ก็ถือว่าดีแล้วที่เราไม่สั่งเซตข้าวมาอีก
ตอนแรกกะว่าจะสั่งเพิ่มแต่ดีครับที่เราเอะใจเราก็เลยไม่กล้าสั่งนะก็คือกับเซตนี้ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้นะอยู่ชั้นสามนะ
สาม
นะครับอยู่ชั้นสามนะ
ทางโซนโซนมาฝั่งทาง ของเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ทางนั้นนะประมาณนั้นนะคะ
อ่านะครับอ่านะครับจะอยู่ฝั่งฝั่งเรียกว่าท้ายๆห้างแล้วกันถ้าเกิดใครมาจากหน้าห้างก็จะอยู่ฝั่งท้ายๆนะครับนะก็คือขึ้นมาเลยชั้นบนนะครับถือว่ารสชาติโอเคแล้วก็วันนี้ทั้งหมดที่เราสั่งไปมีน้ำ refill ไปอีกสองแก้ว
สองแก้ว
นะเบ็ดเสร็จอยู่ที่
เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาท
เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทนะครับนะแล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เลยไปได้อันนี้มาครับซึ่งเรียกว่า
ป๊อปคอร์น
ของเมเจอร์วันนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์มีโปรโมชั่นเหมือนกันเอาใจเอาใจคนรักป๊อปคอร์นในราคาสามสิบเก้าบาทจากราคา
เก้าบาท ร้อย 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 ร้อยสามสิบหรือร้อยห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ร้อยกว่าเนี่ยแหละครับก็เลยเหลือสามสิบเก้าบาท
แต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์วันนี้คือวันสุดท้ายของการทำโปรนี้
วัน <laughs> ใช่ นะเรามาพอดีเราก็เลยแวะซื้อมานะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ในราคาสามสิบเก้าบาทนะครับก็ถือว่าพอดีเลยนะครับจังหวะที่เรามาแล้วก็ไปซื้อถือว่าคิวไม่เยอะครับแล้วก็บริการดีแล้วก็เรียกว่าอ่ารวดเร็วนะบริการรวดเร็วนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ได้รอนานเลยนะครับก็มีให้เลือกทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นเค็มเป็นชีสเป็นสตรอเบอรี่เป็นหวานนะครับตรงนี้มีหมดเลยนะเป็นงั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่านะครับกับวันนี้เพราะงั้นวันนี้นะครับภารกิจที่แฟชั่นไอแลนด์สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดนะติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปฝากๆมาฝากอีกเรื่อย
จะพยายามหาเวลาเพื่อทำคลิปมาฝากให้ทุกๆคนได้ชมเรื่อยๆ
ๆนะ ดูดูอยู่นะครับนะเราก็กำลังดูดูร้านไปเรื่อยๆเพื่อจะได้มาแนะนำท่านนะครับโอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะครับโชคดีครับบ๊ายบาย
บา ย